มาเที่ยวไทยแลนด์แล้วมีความสุขนะครับ พี่ๆอยู่ทางบ้านเห็นแบบนี้นะครับ น่าจะ ภูมิใจและก็ประทับใจนะครับ ที่เห็นนักท่องเที่ยวชอบเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยวเรือดินเนอร์แต่ละวันนะครับ เงินเข้ามหาศาลในแต่ละค่ำคืนนะครับเบิ่ง สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ๆ FC บอกกันหลัง Channel แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ไอคอนสยามนะครับ วันนี้ก็มาอัปเดตเช่นเคยนะครับ เรือเจ้าพระยาปรินเซสนะครับ แต่วันนี้เปลี่ยนท่าเปลี่ยนมุมนะครับพี่ๆ เบิ่งนักท่องเที่ยวมีความสุขนะครับ ป๊าดแต่เรือมาอย่างอลังการนะครับเบิ่ง โอ้โฮ ฟ้อนสนุกกันใหญ่เลยนะครับ มาเที่ยวเมืองไทยแล้วมีความสุข ท่องเที่ยวมีความสุขนะครับ มาเที่ยวเมืองไทย บ้านเขาคงไม่มีแบบนี้นะครับ เบิ่งครับฟ้อนสนุกกันใหญ่เลย โอ้โฮ ไทยแลนด์เท่านั้นที่มีแบบนี้นะครับ เรือดินเนอร์นะครับนักท่องเที่ยวลงไปแล้วเห็นบ่ โอ้โฮ สุดยอดนะครับ ตบมือสนั่นรัวๆเลย ว้าว เวียดนามก็มานะครับ แบบนี้ดังข้ามคืนแน่นอนนะครับ
Vietnam, thank you, Indonesia.
อินโดนีเซีย เวียดนามนะครับ ทุกสัญชาตินะครับ
Terima kasih Medan, Jakarta. Thank you so much. Salamat po, Philippines. Thank you so much, Bronze. Merci beaucoup.
ทุกสัญชาตินะครับ อยู่ร่วมกัน อยู่ด้วยกันได้นะครับ มาเที่ยวเมืองไทยอย่างมีความสุข
For leaving the boat. Kamsahamnida,
ว้าว
Thank you.
ถึงกับฮ้องโฮสนั่นบนเรือนะครับ โอ้
Vietnam, come on, come on, I love you. I love you, Vietnam.
เวียดนามเอ้ย เวียดนามเอ้ยก็มานะครับ ทัวร์จีนขึ้นมาก่อนนะครับ ทัวร์เวียดนามมาทีหลัง ทุกคนนะครับ ป๊าด เดินแบบห่าวๆอย่างมีความสุข เปิดไฟมีมับมีมับนะครับ บางคนแทบไม่อยากลงมาเลย โอ้ สุดยอดนะครับ หลั่งไหลขึ้นพนักงานไทยต้อนรับอย่างดี แต่เยอะๆนะครับ แต่ละวัน มาเที่ยวไทยแลนด์แล้วมีความสุขนะครับ พี่ๆอยู่ทางบ้านเห็นแบบนี้นะครับ น่าจะภูมิใจและก็ประทับใจนะครับ ที่เห็นนักท่องเที่ยวชอบเมืองไทยหลั่งไหลมาเที่ยวเรือดินเนอร์แต่ละวันนะครับ เงินเข้ามหาศาลในแต่ละค่ำคืนนะครับเบิ่ง โอ้โห อะไรจะขนาดนี้นะครับ เรือเจ้าพระยาปรินเซสลำนี้ ผู้โดยสาร 460 คนเด้อนะครับ พี่ๆ เก็บคนละพันก็ 400,000 กว่า รอบเดียวลำเดียว นะครับ พ่อนสนุกกันใหญ่ โอ้โห ไทยแลนด์นะครับ มีแบบนี้ด้วย พนักงานไทยนะครับ บริการดีนะครับ มีเท่าใดก็ออกมาต้อนรับแบบนี้นะครับ ส่งลูกค้านะครับ แบบนอบน้อมถ่อมตนนะครับ ยกมือไหว้แทบทุกคน โอ้โห จะไม่ให้นักท่องเที่ยวหลงใหลไทยได้ไงนะครับ นะครับ ผู้ใดมาก็ต้องถ่ายรูปนะครับ มาเป็นทีมงานเต็มเลยนะครับ เต็มสุดๆนะครับ หลายสัญชาตินะครับ มาเที่ยวไทยวันนี้รับรองกลับไปคงบอกญาติบอกพี่บอกน้องนะครับ ว่าไทยแลนด์ดินแดนแห่งความสุข ครับ เยอะจริงๆนะครับ หลายคนต้องถ่ายรูปเลยนะครับ เมื่อมาถึงนะครับ อ๋อ เต็มท่าเรือนี่นะครับ เต็มจริงๆ โอ้ โอ้โห เดือนหน้ายิ่งหลั่งไหลมาเยอะนะครับ นี่ขนาดยังไม่ถึงสงกรานต์นะครับ ยังคงหลั่งไหลกันมาขนาดนี้นะครับ ถ้าสงกรานต์มาถึงนี่จะขนาดไหนนะครับ บางคนก็มานั่งรอเพื่อนตรงนี้ ที่นี่สะอาดและปลอดภัยนะครับ เต็มเลย อ๋อ หลั่งไหลขึ้นไปนะครับ ห้างแทบแตกของจริง สุดสายสุดสายนะครับ เยอะจริงๆ แบบนี้ไม่มีใครสู้ไทยไหวแน่นอนนะครับ เวียดนาม เวียดนามนะครับ เวียดนามมั่งข้างๆเบากี่แหล่งนี่ มีแต่นักท่องเที่ยวชาวเวียดนามรู้สึกว่านะครับ เวียดนามก็รักไทยเหมือนเพื่อนนะครับ ชาวเวียดนามมาเยือนคนไทยก็ยินดีต้อนรับ เบิ่งทางนี้ โอ้ย หลาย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  บางคนก็ไปต่อนะครับ ด้วยเรือข้ามฟากไปโรงแรมนะครับ บางคนก็ไปต่อด้วยรถยนต์ทางพุ่นนะครับ รถนำเที่ยวรออยู่ มาเยอะสุดๆแต่ละค่ำคืน ถ่ายรูปยกใหญ่ทั้งนี้ สังเกตเบิ่งแต่ละคนนะครับ เห็นบ่ โอ้ย ยิ้มหัวเราะ แบบหัวเป็นมีความสุขนะครับ พอใจในการมาเที่ยวครั้งนี้ ทางนั้นถ่ายรูปก่อน แบบนี้คงบอกต่อแน่นอนนะครับ คักอีหลีแบบนี้นะครับ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับ บ่าวกะแหล่งก็พาพี่ๆนะครับ อัปเดตส่ำนี้นะครับ ถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกะแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้บ่าวกะแหล่งพูดผิดพูดไม่ถูกนะครับ พี่ๆก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ